สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกินเที่ยวกับแจ็คไหมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาคาเฟ่ที่ The Summer House นะครับ เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ ayutthaya นะครับผมที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ดูเห็นไหมครับ เหมือนสไตล์มินิมอลนะครับ สวยมากที่จอดรถกว้างขวางจอดได้หลายคันมากเลยนะครับ เอาจริงๆมัน เหมือนคาเฟ่ ในโรงแรมมากกว่าครับ เพราะว่ามีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ นี่ครับ ภายในร้านสะอาดด้วยนะครับ พนักงานน่ารักมากครับ แต่ละคน กาแฟของเขาที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ มีแชมเปญมีไวน์ด้วยนะครับ ไปเข้ามาถึงพี่พนักงานก็จะให้เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ให้เรา เลือกอาหารในนั้นเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเค้กนะครับ น่ารับประทานไหมครับ แต่ละอัน นี่ครับ ผมชอบมากครับที่มีสตรอเบอรี่ผมว่ามันดูน่ากินดี ครัวซองของที่นี่อร่อยมากครับ หอมเนยมาก แล้วก็มีผักโขมด้วยนะครับ พายที่นี่ก็อร่อยนะครับผม นี่ครับ สะอาดนะครับ แล้วก็แอร์เย็นด้วยครับในห้องนี้ แต่ว่าข้างนอกค่อนข้างร้อน แต่ว่าเข้ามาข้างในก็จะเป็นแอร์เย็นนะครับ ถ้าหลุดจากโซนข้างนอกแล้วเขาก็จะเป็น ที่มีริมแม่น้ำนะครับ เห็นวิวสวยดีครับ แม่น้ำกว้างขวางครับ แม่น้ำของ ayutthaya มองเห็นเรือด้วยนะครับ เรือขนสินค้าขนทราย อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกนะครับ ร่มรื่นครับ โปร่งโล่งมากครับ อันนี้ผมไปช่วงประมาณ บ่าย ประมาณบ่ายสามนิดๆนะ ก็ยังมีแดดอยู่นี่ครับ ซูมให้เห็นเรือ ถ้าใครมานั่งทานข้างนอกก็จะ เห็นเรือเห็นวิวนะครับ ครับ กลับเข้าไปข้างในกันต่อ ไปตากแอร์กันต่อนะครับ สั่งอาหารไว้ อาหารน่าจะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ผมสั่งเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจ รู้สึกว่าจะเป็นเสาวรสครับ อร่อยมาก มีความแบบสดชื่น จริงๆผมไม่ชอบทานเปรี้ยวนะ แต่พอกินอันนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันสดชื่นมากครับ อันนี้จะเป็นชาไทยของเขาครับ เขาจะเสิร์ฟมาอย่างนี้ให้เราเทเอง อร่อยมากครับ ชาของเขาเข้มข้นมาก ส่วน อันนี้ผมก็ชอบครับ สตรอเบอรี่เขา หวานเข้มข้นดีครับ สดชื่น ไอติมก็อร่อยครับผม โคซองที่นี่อร่อยมากครับ ใส่นมลงไปนะครับ ใส่นมไปเยอะๆ อันนี้เป็นนมข้นหวานครับ ไม่แน่ใจเลยเหมือนเขาผสมมาด้วยครับ นมข้นหวานกับนมสดธรรมดาครับ อร่อยครับ ชงมาได้ดีมากๆ ผมชอบครับ ผมชอบกินชาอยู่แล้ว พอกินเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าชื่นใจครับ ดับร้อนได้ นี่ครับ พอคนๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้อร่อยมากเลยนะครับ ผมถ้าเพื่อนๆมาสั่งตามผมมาได้นะครับ นี่ครับ ผมก็กินครับ ข้างนอกมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน กัดเข้าไปมันจะมีความครันช์ความคลัชนะครับ นิดๆไอเม็ดนี่ตอนแรกผมก็คิดว่ากินไม่ได้นะ พอกินเข้าไปก็อร่อยดีครับกรอบๆกินคู่กับเจลลี่ครับ ที่เป็นเหมือนน้ำผึ้งครับ อันนี้เขาทำมาเหมือนรังผึ้งเลยนะ เหมือนขนมรังผึ้งเลย มีรูๆอร่อยครับ คนไม่ชอบกินเปรี้ยวพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอร่อยมันสดชื่นมากครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้กินเข้าไปแล้วสดชื่นมากอร่อยอร่อยมากเลย นี่ครับเยี่ยมเลยครับ ผมยกนิ้วโป้งให้เลยนี่ครับบิลก็จะประมาณนี้นะครับ ราคา จับต้องได้ครับผมอร่อยครับ โซนเหมือนกินคาเฟ่ในโรงแรมเลยนะครับ มากินตามผมได้นะครับ นี่ครับที่จอดรถกว้างขวางมากครับ ลองดู แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ กับกินเที่ยวกับแจ๊คครับผม